มาออกแล้ว ขณะนี้ โกเบลโก้เป็นตัวนำคู่กับมอมาคึกคัก โชคเจริญผ่านมาเป็นตัวนำแล้วมอมาคึกคักเป็นตัวที่สองโกเบลโก้เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเจ้าบุญทุ่ม ที่ป้ายสาม โชคเจริญจะเป็นตัวนำมอมาคึกคักเป็นตัวที่สองโกเบลโก้เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเจ้าบุญทุ่ม โชคเจริญยังเป็นตัวนำโกเบลโก้เป็นตัวที่สองมามาคึกคักเป็นตัวที่สามถัดไป เป็นเจ้าบุญทุ่ม ที่ป้ายสิบหกทางตรงโชคเจริญยังเป็นตัวนำโกเบลโก้เป็นตัวที่สองมามาคึกคักเป็นตัวที่สาม โชคเจริญยังเป็นตัวนำคู่กับโกเบลโก้มามาคึกคักเป็นตัวที่สามโกเบลโก้ผ่านมาเป็นตัวนำแล้วโกเบลโก้เป็นตัวนำคู่กับมามาคึกคัก เจ้าบุญทุ่มผ่านออกมาเป็นตัวนำอีกตัวแล้วมามาคึกเป็นตัวนำ ผลการแข่งเที่ยวที่สี่ มอมาคึกคัก หมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดหนึ่งสองวินาที เจ้าบุญทุ่ม หมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดสามสี่วินาที มอมาคึกคักหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดหนึ่งสองวินาที เจ้าบุญทุ่มหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดสามสี่วินาทีครับ